เด้อ
มันสิแสบท้อง แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยเจ้าของหูดเป็นทรงผู้ดีกว่านั้น <laughs> หูดเป็นบ่หูดผู้ดี
เอาผมไว้จั่งใด
หูดทรงผู้ดีบ่หูดจั่งใด <laughs> อันนี้จั่งใดไปหูดสวด <laughs> หูดแบบว่าแบบดูผู้ดีก็นั่นไหม ก๋วยเตี๋ยวต้นมะขาม อิหยังก่อนเชียงยืนบ่ ก๋วยเตี๋ยวดังก๋วยเตี๋ยวอิหยังก่อนน้องหญิงเพิ่นเอิ้น อีกเอิ้นอิหยังก่อนอินฟูอิหยังเพิ่นว่าอิหยังก่อนเขาเอิ้นอิหยังก่อน
อินฟลูเอนเซอร์
ก๋วยเตี๋ยวอินฟู <laughs>
มันบ่แม่นอินฟู
เพิ่นเอิ้นอิหยังเพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง
อินฟูอินเซอร์มาไลฟ์
โอ้อินฟูอินเตอร์มาไล่ ซิมมันกัน มาแต่ว่ามาเที่ยที่สอง
มาคอมเมนต์ร้าน
แต่ว่ามาเที่ยที่สองแล้วล่ะ แซ่บอยู่
มันบ่มีซอสพริกเหรอวะ
ผ่านทางมาก็เลยได้กิน
เอ้า
แซ่บอยู่
บ่มีผู้ใด ใส่ผักถั่วงอกนำเขา โอ้ลืมใส่น้ำตาล
เขาก็บ่ค่อยมักเด้อเอามาหยังหลายแบบ มันบ่สุกถ้าสุกเขาสิมักอยู่
แค่ว่าขายถั่วเขียวมันสิได้เงินหลายบ่
ได้แล้วแต่ขายได้ ถั่วเขียวกิโลละ20 บาท
อิงปลูกสลับพริกกับดาวเรือง ให้ปลูกถั่วเขียวบ้างให้แบบ ให้บำรุงดินบ้าง
เขาเจ้าพากันจ่มว่าซั่นตั่ว
ปลูกอันนั้นเด้อบำรุงดิน ถั่วอิหยังก่อบ้านแมวที่ปลูกน่ะ
ถั่วเขียว
เพิ่นเอิ้นถั่วอิหยังบ้านแมวปลูกนะ
แบบฟังเองปลูกถั่วหยังมันก็บำรุงดินเบิดนั่นล่ะ
เออบ่
เพราะว่าถั่วมันเป็นไนโตรเจนได้
อยากรู้อยากรู้ว่ามันขายได้บ่แต่ว่าอันถั่วนี่ มันบำรุงดินดีอีหลีต้นมันใหญ่
มันมีแบคทีเรียช่วยให้อยู่จั่งซี้ล่ะ หัวแต่เรียนมาแต่อิงก็ลืมละ
ยามเขาเจ้าเก็บหมากมันแล้วเขาเจ้าก็ไถต้นกบไปเลย เม็ดมันบักใหญ่ถั่วอิหยังวะ ต้นก็สูงสูง ผ่านไปผ่านมาก็มากินเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้นมะขาม เชียงยืนแซ่บ